สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง memutelu นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าครึ่งเดือนแรกนะคะของแต่ละวันนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่วันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว Eight of Wands นะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นงานใหม่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะคุณมีเกณฑ์ ถ้าใครอยากเปิดร้านเปิดกิจการนะคะเปิดได้เลยนะคะ เป็นงานที่ธุรกิจที่ดีนะคะที่สดใสสำหรับคุณนะคะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะบางคนได้เดินทางนะคะได้ย้ายฝ่ายย้ายแผนกจะมีการโยกย้ายนะคะหรือว่ามีการย้ายกลับบ้านนะคะสำหรับใครที่ ทำงานไกลบ้านนะคะ ถ้าใครอยากย้ายกลับบ้านมีเกณฑ์ได้ย้ายนะคะแล้วก็ ย้าย งานก็มีนะคะบางคนบางท่านอยากย้ายงานนะคะอยากเปลี่ยนงานคุณสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ Nine of Wands คุณเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะทำงานหนักนะคะงาน ในช่วงเดือนแรกนี้นะคะ ยิ่งใครนะคะที่ เปลี่ยนงานใหม่นะคะเปลี่ยนงานใหม่หรือไม่ก็มาทำธุรกิจของตัวเองนะคะงานของตัวเอง คุณนะคะอาจจะ งานหนักงานเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่อดทนสู้นะคะไม่ถอยนะคะในเรื่องของการงานนะคะดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานเรื่องธุรกิจนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ คนวันจันทร์นะคะ เรามาต่อที่คนวันจันทร์นะคะว่า ครึ่งเดือนแรกนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว Nine of Pentacles มีเกณฑ์ได้เงินนะคะโดยเฉพาะจากการเดินทางนะคะการเดินทางของคุณนะคะอาจจะ ทำเงินให้กับคุณก็ได้นะคะมีโชคลาภมีเกณฑ์ได้เงินจากการเดินทางนะคะเป็นการเดินทางที่ดีมากๆนะคะ Justice คุณจะได้รับความถูกต้องคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะบางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารกฎหมายต่างๆนะคะ แล้วก็งาน กิจการงานของคุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ว้าว Queen of Pentacles โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะมากๆมากๆนะคะสำหรับคนวันจันทร์ในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีเกณฑ์ ได้เงินนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นไพ่ราชินีนะคะ บางคนบางท่านถ้า จะขอความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน คุณสามารถขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับคนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ อาจจะเป็นพี่เป็นแม่เป็นญาติของคุณก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ การเงินโดดเด่นนะคะ ชาว วันจันทร์นะคะ เดินทางก็ได้เงินนะคะ มีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ วันอังคารกันนะคะ ชาววันอังคารนะคะ Nine of Wands นะคะ การงานโดดเด่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ เติบโตในเรื่องของการงานนะคะ ก้าวหน้าก้าวกระโดดในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจของคุณกำลังไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงานมากๆนะคะ Six of Cups ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้เจอรักต่างวัยด้วยนะคะ หรือไม่ก็ บางคนบางท่านอาจจะมีเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะ คนรักเก่านะคะ ติดต่อกลับมาก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องในเรื่องของ อดีตนะคะ อดีตที่ผ่านมาเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะ หรือไม่ก็เป็นรักต่างวัยนะคะ Knight of Swords นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เป็นไพ่ไนท์นะคะ ทั้งสองใบนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของท่องเที่ยวนะคะ คนวันอังคารนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ เห็นไหมคะ คุณทำอะไรทำจริงนะคะ ทุ่มเทนะคะ คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแน่นอนนะคะ การงานโดดเด่นนะคะ แล้วก็ยังไงขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ร้อนนะคะ แบบวู่วามนะคะ ฉะนั้นขอให้ทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ว้าว The Chariot คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความ ไพ่ The Chariot ก็คือไพ่นักรบนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอดทน เก่ง ฉลาด แล้วก็มีบริวารที่ดีนะคะ ที่จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังนะคะ แล้วก็มีคนคอย support ให้คุณอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่อดทนเข้มแข็งมากๆนะคะ ชาววันพุธนะคะ Two of Wands บางคนบางท่านรอคอยงานนะคะ อาจจะรอคอยงานที่ต่างประเทศก็ได้ รอคอยการเดินทางนะคะ หรือว่ารอคอยการติดต่อกลับมาของใครสักคนนึงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ Wow the Lover เห็นไหมคะ บางคนบางท่านรอคอยความรัก รอคอยคนรักนะคะ คุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ The Lover นะคะ สมหวังในเรื่องของ ความรักนะคะ ถ้าคุณคนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่ ถ้าใครที่มีปัญหากันนะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจได้มาพูดคุยมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันวันพฤหัสเลยนะคะ วันพฤหัสในครึ่ง เดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ วันพฤหัส ชาววันพฤหัสในครึ่งเดือนแรกนะคะ Wow the World นะคะ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะคะ ใครที่ทำวีซ่าอยากที่จะเดินทางไปต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์ที่สมหวังนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างประเทศนะคะ The World นะคะ คุณเดินทางไปไหนหรือว่าทำอะไรนะคะ คุณจะมีคนนะคะคอย support คุณนะคะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ หมายถึงความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของคุณเลยนะคะ งานหนักงานเหน็ดงานเหนื่อยนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนนะคะ The Magician คุณจะทำการสิ่งใดนะคะสำเร็จสมดัง ใจนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ รอบรู้นะคะ The Magician นักมายากลนะคะ เหมือนคุณเสกความสำเร็จได้เลยนะคะ ใครมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะ โดยเฉพาะไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชาววันศุกร์กันนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ ในครึ่งเดือนกรกฎาคม ชาววันศุกร์ครึ่งเดือนกรกฎาคม Judgment คุณ บางคนบางท่านนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิม บางคนบางท่านอาจจะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นธุรกิจนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ของคุณนะคะ Five of Swords ไม่ว่า จะมีปัญหาใดๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ กับใครกับคนรอบข้างนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะชนะนะคะ แต่ว่า ยังไงขอให้คุณระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ The Moon ความกังวลใจนะคะ มีปัญหา ทุกอกทุกใจนะคะ เข้ามานะคะ ในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ แต่นะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ตัวตนของคุณนะคะ Judgment นะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะ จะคลี่คลายนะคะ ไปในทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อวันเสาร์นะคะ วันสุดท้ายนะคะ วันเสาร์ครึ่งเดือน แรกกรกฎาคมนะคะ The Hangman นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือน อยากอยู่คนเดียว อยากสันโดษนะคะ ใช้ความคิดนะคะ อยู่กับตัวเองไม่อยากวุ่นวายกับใครมากนักนะคะ อยากอยู่เงียบๆนะคะ King of Cup นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเหมือนตอนนี้คุณ กลับมารักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ คุณก็เลยยังนิ่งอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทำอะไร ยังไม่ take action อะไรนะคะ หรือไม่ก็คุณรอคอยนะคะ รอคอย คนรักคนที่เหมาะสมกับคุณอยู่นะคะ The Magician ความสำเร็จสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะ แต่ว่า จะเป็นมาจากความ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งฉลาดนะคะ เป็น เป็นคนที่มีความสามารถรอบรู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะอยากที่จะใช้ความคิดนะคะอยู่กับตัวเองนะคะ แต่ว่าทำการสิ่งใดคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ ยังไง แม่หมอขอให้ทุกคนนะคะ ทุกวันเกิดทุกราศีนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ